สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับในช่วงนะครับแบ่งปันเรื่องราวความรู้ความศรัทธานะครับกับวัตถุมงคล รุ่นมาตรฐานในองค์ของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับกับผมเก่งรัตนะนะครับกลุ่มไตรอุทิศ มีวัตถุมงคลนะครับอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ ผู้ศรัทธานะครับต่างพูดถึงว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างนะครับ ออกมาได้เหมือนหลวงปู่ดู่มากที่สุดนะครับ ก็คือวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดู่วัดสแกครับรูปหล่อรุ่นวิเชียรนะครับจัดสร้างนะครับในปี 2530 นะครับโดยคุณวิเชียรนะครับ ไวยสยนันท์นะครับเป็นผู้จัดสร้างเป็นเนื้อโลหะผสมจำนวน 4,800 องค์นะครับซึ่งในจำนวน 4,800 องค์เนี่ยจะหล่อสวยมาไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีจำนวนจัดสร้างเป็นเนื้อเงินด้วยบางส่วนซึ่งมีการต่อโค้ดดอเด็กและวสกนะครับที่ใต้ฐานแบบนี้นะครับและบางส่วนมีการต่อโค้ดพิเศษนะครับเป็นบางส่วนเป็นบางองค์นะครับพบได้ไม่มากนักนะครับและเนื้อเงินนะครับก็มีจำนวนจำกัดการจัดสร้างในค่อนข้างน้อยนะครับก็เป็นรูปหล่อรุ่นหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเช่าบูชานะครับไม่สูงมากนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่ราคายังเบาอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเช่าบูชานะครับอาราธนาขึ้นคอได้นะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ทาง ลูกศิษย์นะครับคือคุณวิเชียรเนี่ยเจตนาดีมากนะครับในการจัดสร้างทำให้วัตถุมงคลเนี่ยรุ่นนี้นะครับได้รับความนิยมนะครับอย่างต่อเนื่องและด้วยบางส่วนนะครับในงานหล่อออกมามีความผิดปกติบางองค์เนี่ยหล่อออกมาแล้วเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ บริเวณแขนก็ดีนะครับศีรษะหลวงปู่ก็ดีหรือใต้ฐานก็ดีครับจะพบว่านะครับมีการหล่อไม่เต็มแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับเสื่อมความศรัทธาไปนะครับผู้ศรัทธาบางท่านก็ใช้ทองคำนะครับในการที่จะหล่อออกมาเติมเต็มนะครับเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปนะครับแล้วก็ นำมาอาราธนาบูชาขึ้นคอนะครับปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านนะครับรุ่นนี้ก็มีเก๊ออกมาแล้วนะครับงานเก๊จะผายผอมนะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยไม่ได้ต่อนะครับก็พิจารณากันให้ดีธรรมชาติของงานหล่อนะครับและการต่อโค้ดนะครับตรงนี้ก็นำมาฝากกัน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้บูชาวัตถุมงคลมานะครับจำนวนหนึ่งนะครับก็ผู้ศรัทธานะครับหลายๆท่านนะครับได้รู้นะครับแล้วก็ได้ศึกษานะครับกับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ว่าที่หล่อมาได้เหมือนหลวงปู่มากที่สุดก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการเผยแผ่เรื่องราวสั้นๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเราจะหานะครับวัตถุมงคลซึ่งวัตถุมงคลรุ่นวิเชียรนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่ราคายังจับต้องได้นะครับยังหาบูชาได้อยู่สำหรับสภาพที่หย่อนตัวลงไปก็อยู่ราวๆสักประมาณ 4,000 บวกลบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ผมเก่งรัตนะขอ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับเรานะครับในการเผยแผ่เรื่องราววัตถุมงคลรุ่นมาตรฐานในองค์หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับในเทปต่อไปและสามารถติดตามผลงานของเราในช่องทางนี้นะครับ LINE เพจ YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามเราด้วยนะครับเราจะสรรหาข้อมูลดีๆนะครับเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันในคราวต่อไปนะครับสวัสดีครับ